เรื่อง MOU 43 และ MOU 44 จะได้ไหมครับว่าก่อนที่ คุณแพทองธารจะพ้นจากตำแหน่งแล้วก็มีเรื่องราวในสภา ก็มีการเสนอว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่อง MOU 43 และ MOU 44 ก็มีทั้งฝั่งของพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยอะไรขึ้นมาเพราะว่าภูมิใจไทยเขาเสนอไงว่าอยากที่จะมีเรื่องนี้เข้ามาปรากฏครับ ว่าล่าสุดนะครับ คุณไชยชนกชิดชอบลาออกจากประธานกรรมาธิการศึกษา MOU 43 และ MOU 44 นะครับซึ่ง ผมก็งงอ้าว ก็ในเมื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ภูมิใจไทยอยากที่จะให้มี แล้วทำไมคุณไชยชนกซึ่งก็เป็นตัวแทนชัวร์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยลาออก และคนที่ได้ขึ้นมาเป็นประธาน ชื่อว่าปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย คุณแขกมองเรื่องนี้ว่ามันส่งสัญญาณอะไรครับ
มันส่งสัญญาณว่า คุณเอาคนที่ เป็นหัวหอกของขบวนการคลั่งชาติ และไม่เห็นด้วยกับการมี MOU 43-44 มานั่งเป็นประธานกรรมาธิการมันก็ชัดเจนนะคะว่าคุณตั้งธง เพื่อที่จะล้ม MOU 43-44 อย่างชัดเจน มันการทำงานของกรรมาธิการก็จะไม่ตั้งอยู่บนหลักการและเหตุผลน่ะเพราะที่ผ่านมาเราเห็น
อืม
ธงของคุณปานเทพชัดมาก
อืม
ต้องการไปยึดดินแดนคืนจากเขมรอย่างเดียวเลยแล้วเนี่ย
นั่นไง ซึ่งอันนี้มันน่ากลัวนะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปในตอนต้นว่า ถ้าจากนี้ไปเนี่ยเราจะทำประชามติกันแล้วประธานกรรมาธิการ มีการเสนอเรื่องอะไรแบบนี้มาคุยแบบนี้มามันมีการโน้มเอียงของสังคมได้นะครับกับคนที่ มีความคิดที่ต้องการทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างต้องการล้ม MOU เป็นประธานเรื่องนี้ แล้วคิดว่าผลการศึกษาออกมาใกล้เคียงกับช่วงทำประชามติแขกคิดว่ามันจะเป็นยังไง น่ากลัวไหมนั่น
เนี่ยค่ะก็ย้อนกลับไปฟังเรื่องที่เราคุยกัน กับ status ของอาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีนะคะ
ครับ
ว่าเรากำลังจะ นำพาสังคมไปในทิศทางนั้นจริงๆเหรอคะ ไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงลูกหลานตัวเองบ้าง